ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
เอาคั่วกลิ้งนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเอาพะโล้กับคั่วกลิ้งดีกว่า ค่ะนี่นะคะเรามาสั่งอาหารทานกันนะคะ
หนูเอาแกงเขียวหวานกับกุนเชียงนะคะ
คั่วกลิ้งมันเผ็ด ค่ะค่ะ
อ๋อชอบมันเผ็ดนะ
อยากกินเผ็ด ค่ะนี่นะคะ
ขนาดเปลี่ยนกับลุงพันธุ์ก็ว่าเมื่อยอยู่นะไม่ได้แบบ
โอ้ยขอนั่งด้วยนะคะน้องโอ้
เชิญครับ
เปลี่ยนผมขับ รถตั้งแต่ออกมา
เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะ
จากมุกดาหารออกมาจนถึงอุบลนะ แล้วก็มาเปลี่ยนลุงพันธุ์ตอนร้านอาหารนะ
พี่คะคิดตังค์ของหนูได้เลยนะคะ
ไกลมาก
น้ำตักเองใช่ไหม
เอาน้ำไหมพ่อ
สวัสดี
เจ๊ผมข้าวเผือกเอาให้ผม
คะ
เดี๋ยวเราเจอ ตอนนี้พี่ๆเราก็มากินข้าวนะฮะ ช่างคงสุดรูปหล่อนะฮะไม่ต้องไปนะฮะแล้วก็น้องโอ้นะฮะกำลังรีบกินรีบกินนะฮะตอนนี้
ลวกลวกครับ
พี่ก็กำลังเรียกข้าวอยู่นะหน้าร้านก็เป็นพี่ชัยบ้านบ้านนะกำลังทยอยกันมานะ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ อยู่ในห้องอาหารเนาะ ทางบ้านแต่ว่า มีแต่ยูทูบเบอร์เรา รีบ
เราไม่ได้เลือกเยอะนะ
สวัสดีคุณจินดาด้วยนะครับนะ สั่งอาหารรับสั่งนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะ
ของนิกกี้เป็นแกงเขียวหวานไก่กับ
ก่อนจะนั่งมาจะ
เชียงค่ะ อยากลองนะคะ อันนี้อยากลองทำเสร็จแล้ว
ผมนั่งไม่ทัน
มาเลยข้าวนั่งด้วยกัน
พอล่ะ
ตามมาที่หายไป
หาไม่เจอหรือเปล่า
มามา
ผมก็เดินมาจากโรงแรมนะพอดี อยู่ใกล้ๆนี่แหละแล้วเมื่อคืนนี้ลุงพันไปส่งเพราะว่าหาเขาไม่อยู่นอนมันมืด ก็อยู่ใกล้ๆนะประมาณ200 เมตรเดินกลับมาเดิน
จากนี้ไปก็มีแต่ไปกันไปแล้วกินข้าว
เอาให้กินข้าว
เราไม่เคยเห็นเลยครับ กินแต่เล็กจนโตเลย
ไม่ปกติแกไม่กินข้าวเช้า
ใช่แต่วันนี้ต้องกินครับ
หมูของข้าวจาน
เพราะเมื่อคืนกินข้าวต้มครับมันเลย ย่อยไว
ไอ้แม่ไม่เคยกินข้าวเช้า
แต่ไม่เคยเห็นเลย
เมื่อวานพี่เหน่งเลี้ยงข้าวต้มก็เลยโอ้โห
ผมว่าข้าวต้มก็เหมือนน้ำเปล่า
ไม่
ไม่อารมณ์เดียวกันแบบย่อยเร็ว
ใช่มันย่อยเร็วมันอุ่นท้องไงเวลาคนเหนื่อยๆกินข้าวต้มมัน
เมื่อคืนกินข้าวต้มไปสองถ้วย
สองรายชื่อนี้มีข่าวดีด้วย
อะไรดีคะดีอะไรเหรอคะ
ไม่เคยเห็นผมกินข้าวเลยครับ
แล้วมาตอยกินอะไร เมื่อคืนไปถึงไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์ พากันนอนเลยกับป้า
400
ง่วงนอน
400 400 500เหรียญ
นี่เหรอ
เมื่อวาน
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ
คุณไร
อาจารย์เมื่อคืนไปพักตรงไหนเมื่อคืนไป
ไปดู77ครับ
ไกลมากเลย
350
ไม่ไกลไหม
4 กิโล ทีนี้เมื่อคืนลุงโทรไปบอกได้แล้วแต่มันกินอยู่ โอ้โหยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย ปามันคือสะบัดเลย
เมื่อคืนดูป่ะ
ช่างพงเมื่อคืนพักไหนกัน
อ๋อดูอยู่นะ มีพี่เฟื่อง
ของพี่เป็นคั่วกลิ้งกับเขียวหวาน
ผมเขียวหวานกับไข่ดาวครับแค่นั้นแหละกับกุนเชียงมาก็ได้ครับ
มีรายชื่อหกคนมั้ง ผู้ไม่มี จากผู้ใหญ่ใจดี
เกะกะเขาก็กินแล้วหา
แต่เราไม่ติดตัว ผมไม่ติดตัวผมลองงงปุ๊บ เขาฝากมาก็ได้อยู่ครับ
อัญชัยมีน้ำยัง อัญชัยมีน้ำยัง
มีแล้วครับแม่ให้แล้วขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำขออนุญาต
ผมฟันตอบ
บอสของน้ำเดี๋ยวเสร็จปุ๊บระบบย่อยทำงานปั๊บ
ตรงไหนเนาะ
กินข้าว
น้ำมันต์กินข้าว
อย่างนะคะ นี่ของสาวปานนะโอ้ก็น่ากินเหมือนกันนะกลิ้ง พี่นวัดหนูก็อยากได้ช้อนสาปานยังไม่ได้เลย
เอาเลย
สู้ๆครับ
เราต้องรีบมาเดี๋ยวเขาจะขโมยกุนเชียง
เอามาเดี๋ยวสั่งกุนเชียงมา
ข้าวด้วยกัน
เกมทำ50
มาแบบนี้สุดยอด
ไม่เป็นไรนะคะพี่เอสพีเพราะว่า
เยอะมาก
มีเป็นเหนือ
อ้าว KFC อยู่นู่นแล้วไม่ต้องอยู่ในข้างหลังแล้วกินเลย
ดูหนูเหรอหรือจะดูแมว
เดี๋ยวก็วิ่งไปเดี๋ยว
นี่ของงานถูก
เนี่ย
คือมันอยู่ที่แต่ละบุคคลนะคะมันอยู่ที่เขาจะคิดได้ไม่ได้
ไข่ดาวสองแล้วก็กุนเชียงแล้วก็แกงเขียวหวานไข่พะโล้แล้วก็
เขียวหวาน
พวกกินพอ
ขอทานข้าวก่อนเพราะว่าเหลือจะไปทางไหนเราจะได้ไปเลยนะครับ
เดี๋ยวจะได้ช่วยกินตอนเช้าส่วน
วันนี้ก็น่าจะเดินทางทุกวันนะครับเดินคาราวานนะเป็นหลายจุดที่ต้องไปช่วยเรา
ที่รีบรับลุง
คาราวานเรา
ที่รีบไปรับลุง
4,000
เห็นไหมผมมาเปิดเลิกให้กินให้ก่อนหมดมื้อมาคว่ำเลยจานนึงเห็นไหมเต็มร้านเลยนี่มีน้ำใจอย่างนี้แหละเติมข้าวให้อย่างนี้แหละหมาก็จะมากิน
ประสบปัญหาภัยน้ำท่วมตั้งแต่พายุโนรูนมานะครับ
ไม่ได้ดู
PPC เป็นเราเนี่ยเราฟัง
ช่องไหนเอาเรื่องนี้ไปลงแล้วใช่ไหมคะ
คลิปนี้มาโดนถล่มเละอยู่ไม่เป็นแล้ว
ไม่คือคุณไม่
เรียนสูงแต่ขาดความรู้เรียน
ดูจากคลองแม่น้ำมูลใหญ่มาก ครึ่งหนึ่งของเมืองคือแม่น้ำ
รีบลงไลฟ์สดเลย
ลุงบอก
ไม่สมควรก็รอดูลุงก่อนลุงเขาพูดไปให้เราเตรียมตัว
หนูแค่บอกเฉยๆว่าอะไรยังไง คือยังไม่ได้คุยรายละเอียดกันเนาะแต่บอก
อย่างเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ว่าที่ลุงบอกนะเดี๋ยวทุกเรื่องอยากให้รอผมถาม
ทีแรกผมบอกแล้วว่า ตรงที่ลุงบอกว่ามา
ไม่รอ
เชื่อยาก FC ไปด่าผมเป็นหมื่น ตอนนี้เห็นหรือยัง
ผมก็น่าจะอัดเสียงผมไปด้วยนะครับเอามาเปิดดูแล้วนะครับ
รู้ไหมเมื่อคืนหนูชอบอะไรที่พี่พูดอะหนูไม่ได้ยินแต่แรกนะ หนูชอบที่พี่บอกว่า อยู่กับเขามาตั้ง2 ปีเขาไม่มีบุญคุณเลยเหรอ คือเขาไม่มีบุญคุณเลยเหรอ ที่มาอยู่ไม่มีเลยเหรอ
เคยกินข้าวบ้านไหมเคย
ที่ FC เลี้ยง ที่ไม่เคยมีบุญคุณเลยเหรออยู่ด้วยกันมาตั้งนาน คำนี้จำได้ที่พูดนะ
นะ ต่อนะฟังฟังได้นะครับ
จากไปจากก้าวออกไปที่สามารถกลับมาได้ ออกไปก็ ไม่สามารถกลับมาได้
ใช่ครับ
กลับมาลุงไม่ให้อภัยแล้ว
ไม่กล้ากลับมาอยู่
ราดกี่อย่างคะ
ไปไม่รอดยังไงก็ต้องกลับมา กลับมาให้เราเสร็จแล้ว
ที่ตั้งนะครับ
แม่ออฟสวัสดีครับ
นี่ผัดผักกับ
ของคุณกรณ์
ตามมือครับ ข้าวไปกินอย่างเดียวครับ
ราดอย่างเดียวนะคะ35 บาทค่ะ
ข้ามไปวารีนะ เราจะอยู่เมือง เมื่อกี้มาถึงแล้ว แต่ว่าเลี้ยวขวาไปถ้าตรงมาก็ตรงปั๊มเลย
วันนี้เสียงเที่ยวอาหารแม่ต้องขอโทษนะแบบ ไปคุยไปดีมันจะรีบ
เผ็ด เผ็ด
เผ็ดค่ะ สวัสดีนะคะ คุณนิตยาคุณสุดารัตน์คุณลินลินสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะก็ไม่ได้ขึ้นไลน์นะคะเนาะ อาศัยถ่ายคลิปเอานะคะ
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะตอนเช้าแต่ว่า
ขอโทษค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ทานอะไรเนี่ย
ใช่
ครับทานเยอะกว่าเขานิดนึงนะครับเขาตัวใหญ่
แล้วขอบคุณนะคุณเปียแล้ว
มีไข่ดาวมีกุนเชียงมีแกงเขียวหวานนะครับ
ถ้าหนูขอบคุณนะจะบอกว่าขอบคุณครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่สาวนี้พี่สาวนี้
ครับสวัสดีครับพี่ขอบ
ถ้าจะรู้สึกร้อนไลฟ์สด
ค่ากับข้าว500
เดี๋ยวผมทักไลน์ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมติดต่อก่อนนะครับ
ไลน์มันอยู่ในเครื่องนี้ทำไงดี
ครับ
เอ๊ะพี่นวัดไลน์ถ้าเราจะดูในไลน์มันจะหายไปเลยนะอันเนี้ยหรือว่าเดี๋ยวเรา
หาย
ส่วนคนมื้อไม่ต้องรอให้อาจารย์กิน
พี่ดูยังไงอ่ะพี่จะอ่านไลน์พี่ทองเพียรดูให้หนูหน่อย
อะไรพี่
ไลน์พี่ทองเพียรที่เขาส่งมาให้เราบอกว่าเนี่ยเครื่อง
ก็ปิดตัวนี้ลงไปก่อน
ลงเลยเหรอแล้วขึ้นใหม่ได้เหรอ
ไม่ลงเลยหรอกก็ เลื่อนลงไปเลยไปเข้าไลน์
เลื่อนลงไปเลยเข้าไลน์ยังไงกดตรงนี้อ่ะ ไม่รู้ ดูว่าเขายังไงเขาให้ทำยังไงปิด
แล้วเก็บตังค์
ครับผม แยกรวมครับ ราดสองอย่างสองจานนะครับ 80 บาทครับ จานละ 40 บาทครับ ครับ
พี่ทองเพียร เออนี่แหละ ไปดูได้ไหม อ๋อไม่ได้เลย พี่ต้องเพียรหนูรู้นะแต่ว่าพี่ต้องเพียรแบบสมทบค่าอาหารยังไงเนาะ ค่าอาหารยังไงพี่บอกกันเลยนะสดได้เลยสบายสบายอยู่แล้ว ว่าให้ใครอะไรยังไงตรงไหนหรือว่าเขาไม่ได้กินรวมกันเนาะเขากินใครกินมันใช่ไหม เนาะตอนนี้เนาะกินใครกินมันพี่ต้องเพียร
นี่นะคะ ก็อร่อยมากค่ะ อิ่ม นี่นะคะเราก็แวะมาที่ปั๊มปตทเราก็มาเจอร้านนี้เลยนะคะ อาหารตามสั่งเอ้ยไม่ใช่ค่ะข้าวราดแกง นะคะ ก็มีให้เราได้ ทานอิ่มอร่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ